โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะมาสอนแก้ WarZ Die Thailand นะครับผม ใครที่โหลดมาแล้ว แล้วมันมีปัญหาเด้งห้าวิ อ่า อันนี้ผมทำอะไรเรียบร้อยนะครับผม เลยมา ทำให้ดู <coughs> ปัญหาเด้งห้าวินะครับ <coughs> เราต้องโหลดในตัวนี้มา นี่ตัวนี้ มันคือไฟล์ที่สูญหายไป อ่า เราไปโหลดที่ในกลุ่ม <coughs> ขออภัยครับ เราไปโหลดที่ในกลุ่มนะครับผม ก็นี่ เราแค่ in input อะไรผม อ่า แล้วกดใส่ไฟล์ ก็โหลดเสร็จมา ผมลบไปแล้วนะครับ ขออภัยนะครับอาการไม่ค่อยดี <coughs> เราจะได้ตัวนี้มานะครับผม อ่า จะได้ตัวนี้มา ทำการลากใส่ไปแล้ว อันนี้ก็เสร็จสิ้น ใครที่ไม่ได้ หรือ มันยัง เป็นอยู่อีก ก็ ทัก แชท มินใหญ่เลยครับ การแก้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ